สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดู ผลออกวันที่ 24 เดือน 4 พ.ศ. 2568 ก่อนนะครับ กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ <coughs> ก็ต้องพูดบ่อยเนาะนะครับก็เป็นเหมือนคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอต้องมีคำเตือนนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เขียนลงนะครับ เราต้องพูดทุกคลิปถ้าไม่พูดมันจะ สุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็มาดู ผลออกนะครับลาวทีวีออก 82912 นะครับก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะมีแค่เลข9ตัวเดียว นะครับชุดวินหลุดนะครับวิ่งหลุดนะครับเมื่อวานนี้เข้าเต็มๆเนาะวันนี้หลุดเลย นะครับ วัน29พอไปกับตัวที่ <coughs> ผมไม่ได้เน้นเนาะที่เข้า วันนี้ก็ออกตัวเดิมนะครับ29นะครับในชุดตัวประกบผมก็มีนะครับเนี่ย49แต่ว่าเลขเด่นมันหลุดนะครับก็เลยไม่เข้านะครับ ก็ถือมันมาตัวเดิมเนาะนะครับ มาตัวเดิม แต่วันนี้ไม่มานะเผลอๆวันที่25วันนี้มานะครับ4กับ5เนี่ยแต่ว่ามันก็ติดอยู่แล้วนะครับ <coughs> กลับไปกันต่อที่ลาว HD กลับไปกันต่อที่ลาว HD เนาะนะครับลาว HD ผลออก 4 3 5 9 0 9นะครับก็มีเพื่อนสมาชิก FC นะครับก็เข้ามาตักเนาะนะครับว่าท่านชอบลาว HD นะครับกับลาวสตาร์นะครับ0กับ4เนาะ0กับ4วิ่งโลด ก็ท่านน่าจะได้เนาะนะครับสำหรับลาว HD กับลาวสตาร์นะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้แก้ตัวเนาะนะครับก็พูดทุกคลิปนะครับสำหรับแนวทางนะครับเน้นให้6 9มาทุกทีเลยนะครับ ก็ออก09นะครับส่วนเลข0ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับก็มาเนาะนะครับใครนำไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้าสำหรับลาว HD นะครับ แต่ตัวเจาะ เนี่ยมี6กับ9นี่แหละ <laughs> ส่วนตัวประกบของผมได้1 2 3นะครับเลขเด่น มันเข้านะครับ ไม่เป็นไรเนาะได้วิ่งโลดก็ยังดีนะครับเข้าวิ่งโลดก็ยังดีนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ส่วนลาวสตาร์เลขเด่นหลุดอีกแล้วนะครับแต่เมื่อวานนี้เลขเด่นก็หลุดนะครับแต่ชุดวินเข้าเนาะเมื่อวานนี้เข้า1661วันนี้เข้าที่58นะครับ แต่ว่าเลขเด่นหลุด ครับ2กับ3ครับแนวทางนะครับช่วงนี้ลาวสตาร์เนาะ นะครับ ก็ได้แค่ สมาชิกที่ใช้ชุดวินนะครับช่วงนี้ วิ่งหลุดนะครับหลุดตลอดนะครับ น่าจะหลุดมา3 4 3 4แล้วเนาะ เลขเด่นนะครับเลขเด่นแต่ชุดวินก็ยังเดินอยู่นะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับวันที่25นะครับแนวทางในหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ตามกันต่อนะครับวันที่25นะครับ25วันที่25เดือน4 2568นะครับ ลาวสตาร์ก็หลุดตั้งแต่ เลขเด่นหลุดตั้งแต่เข้า48แล้วเนาะนะครับ ใช่ไหม ก็ตั้งแต่ตัวเจาะเข้ายังไม่เข้าเลยนะครับส่วนใหญ่จะเข้าชุดวินนะครับ ก็ไปดูลาวทีวีนะครับ <coughs> ลาวทีวีวันนี้นะครับ กับลาวทีวี ชุดวินนะครับผมให้ที่ ไม่ต้องจับวินแล้ววันนี้นะครับช่วงนี้ชุดวินผมหลุดนะครับก็ลองจับหลบให้เขาหลบ นะครับ ก็เหมือนเคยนะครับก็ จับเลขเด่นก่อนนะครับเดี๋ยวผมปรับ ชุดวินแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่แป๊บหนึ่งแหละ <laughs> ใช้เวลาวันสองวันเลยนะครับเพราะว่า ผมใช้เวลาคิดนะครับตามสูตรตามทางเลขใหม่นะครับ วันนี้เลขเด่นนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่ปล่อยชุดวินนะครับ หรือว่าท่านจะวินมันก็ เอาเลขทั้งหมดไปรวมกันนะครับเอาเลขทั้งหมดที่อยู่ในแนวทางนะครับ เลขเด่น8กับ6นะครับ8กับ6ส่วนที่ผมเจาะนะครับเจาะให้4ชุดนะครับ8 6 8 5 8 4 8 1ขอไปครับ8 6 8 5 8 4 6 1 8 6 8 5 8 4 6 1ครับวันนี้จับให้4ชุดนะครับ3ตัว948 984เลยเนาะ984แล้วก็361นะครับก็เอาเลขทั้งหมดมารวมกันนะครับ ใครที่จะเล่นวินนะครับแต่ผมขอปรับนิดนึงนะครับเผื่อมัน ยังขยับยังเคลื่อนอยู่นะครับ เน้นในที่เลข8ครับตัวที่ผมจับให้ก็มีอยู่2ชุดเนาะที่เน้นให้ก็มี ครับตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลข8ถ้าเล่น8ทั้งหมดก็ติด8ทั้งหมดก็3ชุดนะครับแต่ผมเน้นให้ที่ชุดนี้นะครับ8 4แล้วก็6 1 3ตัวก็ตัวนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับ ชุดวินก็อยู่ในนี้แหละนะครับก็ท่านก็จับเอาเลยนะครับพวกนี้8 6 8 6 5 4 1นะครับ ส่วน3ตัวท่านไม่ต้องไว้เกี่ยวนะครับ3ตัวก็ไม่ต้องจับเห็นไหมครับ ก็จะมี8 6 5 4 1นะครับก็จับวินเลยนะครับ เอาเฉพาะตัวประกบนะครับในที่ผมประกบนะครับถ้าท่านจะเอามาวินนะครับ เลขเด่น ผมให้7กับ2 นะครับเลขเด่น7กับ2อยู่สมาชิกท่านงงเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรจับให้เลยเนาะนะครับก็จะได้วินนะครับบางท่านเขาก็ยังอยากได้อยู่เดี๋ยวผม <laughs> โดนบ่นอีกเนาะ ชุดวินนะผมเขียนไว้ข้างล่างก่อนนะครับอันนี้8 6 5 4 1คือชุดวินนะครับก็จะนำไปวินก็ ชุดนี้นะครับ8 6 5 4 1ส่วนเลขเด่นวันนี้ของ HD นะครับ7กับ2นะครับก็เจาะให้70 71ครับ จะไปที่70 71 72นะครับ73ส่วน3ตัว3ตัวผมให้ที่871แล้วก็971ครับ เน้นในที่เลข7นะครับ ส่วนชุดที่ผมเน้นแต่ผม ลงสีให้นะครับลงสีให้ ชุดนี้เนาะ71ตัวที่ผมเน้นนะครับ แล้วก็73ชุดที่น่าเล่นที่สุดก็คือชุดนี้นะครับ3ตัว ครับ871นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็72 0 1 3จุดวินอยู่ด้านล่างนะครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่4กับ6นะครับ4กับ6ก็เน้นในที่เลข4จับที่46 49 43 41เลข3ตัวนะครับผมจับไปที่2 4 6 4 6แล้วก็2 4 3จุดวินนะครับ4 6 9 3 1กับ4 6 9 3 1กับจุดวิน มาดูตัวที่ผมจะเน้นให้เนาะ เน้นในที่เลข4นะครับชุดนี้ ตัวที่เน้นให้คือชุดนี้นะครับเลข4จะเป็น46กับ43นะครับ46กับ43จุดที่น่าเล่นที่สุดก็คือชุดนี้นะครับ3ตัว ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 25 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับขอโชคดีทุกท่านนะครับ หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ